อาทีนี้สำหรับสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดเชียงใหม่เนี่ยนะคะหลายคนคิดว่าสถานการณ์ในคลี่คลายไปแล้ว
อืม
แน่นอนว่ามันคลี่คลายแต่ว่าคลี่คลายเฉพาะในพื้นที่ที่เป็นตัวเมืองพื้นที่ที่เป็นเขตเศรษฐกิจนะคะ
ค่ะ อา
แต่ว่าบริเวณพื้นที่รอบนอกเนี่ยต้องบอกว่าสถานการณ์ยังค่อนข้างวิกฤตนะคะหลายพื้นที่ใช้คำว่าอ่วมเลยและการวันนี้คุณขวัญเรียมแก้วสุวรรณนะคะเกาะติดสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่อำเภอสารภีนะคะไปติดตามรายงานสดๆนะคะจากคุณขวัญเรียมได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะเชิญค่ะ
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะมวลน้ำที่ล้นตลิ่งแม่น้ำปิงอยู่ในตัวเมืองณตอนนี้มวลน้ำก้อนนั้นมาถึงที่อำเภอตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่เรียบร้อยแล้วค่ะตอนนี้ที่นี่กลายเป็นทะเลสาบค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าตรงบริเวณนี้กลายเป็นแลนด์มาร์คของชาวบ้านเพราะตั้งแต่บอกว่า สถาปนาเป็นจังหวัดเชียงใหม่มาที่นี่ไม่เคยเกิดเหตุการณ์น้ำท่วมแต่ว่าปีนี้เป็นครั้งแรกในรอบประวัติศาสตร์ค่ะคุณผู้ชมและจากที่เราคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในที่นี่นะคะเขาบอกว่าเขาอะมาเป็นเขยที่เนี่ยประมาณยี่สิบกว่าปีซึ่งยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาก็ไม่เคยเจอเลยและพ่อตาของเขาอยู่ที่นี่มาประมาณเจ็ดสิบกว่าปีก็ไม่เคยมีเหตุการณ์แบบนี้ปีนี้เป็นครั้งแรกแม้ว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จะเกิดน้ำท่วมใหญ่แต่ชุมชนแห่งนี้ไม่เคยโดนค่ะที่นี่น้ำท่วมขยายวงกว้างได้รับความเสียหายค่ะบางหลังคาเรือนนั้นท่วมมากกว่าสองเมตรไม่สามารถสัญจรได้จะต้องอพยพออกมาด้านนอกและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับประชาชนที่เขาได้รับผลกระทบคนคนนี้นะคะเขาก็คือเป็นพ่อหลวงของที่นี่หรือว่าที่รู้จักกันในนามผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับพี่เขากันค่ะผู้ใหญ่เชิญค่ะ ต รถแมคโครมาพอดีคุณผู้ชมสวัสดีค่ะ เราได้รับผลกระทบมากน้อยแค่ไหนยังไงคะโดยเฉพาะบ้านของผู้ใหญ่
คือในชุมชนหมู่ที่หนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็อีกเก้าชุมชนในตำบลหนองแฝกได้รับผลกระทบเหมือนกันหมด มวลน้ำที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยเจอ
ค่ะ
มา มาสมทบที่ที่ในตำบลหนองแฝกหมด
อืม
คือทางระบายออกไปทางจังหวัดลำพูนน่ะ อาจจะมันน่าจะแคบ
อืม
ทำให้มวลน้ำที่เราเห็นว่า น้ำปิงลดลงจริงแต่มวลน้ำทั้งหมดอ่ะ มาขังอยู่ที่ตำบลหนองแฝก
เราได้รับความเสียหายทั้งหมดโดยภาพรวมนี่กี่หลังคาเรือนคะ
เฉพาะหมู่หนึ่งวันนี้สองร้อยเจ็ดสิบหลังคาเรือนื
อ ม
โดยประมาณแล้วยังคืนนี้น่าจะเพิ่มอีกครับเพราะว่ามวลน้ำยังสูงขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
ไม่ยอมลดนะครับบางหลังก็เข้าในตัวบ้านบางหลังก็ เข้าประชาชนเข้าบ้านไม่ได้แล้วนะครับครับผมวันนี้
เรารับมือไม่ทันใช่ไหมคะหรือว่ามวลน้ำมันมาเยอะเกินไป
คือมวลน้ำมันมาเยอะเกินไปครับคือการที่เราไม่เคยเจอเหตุการณ์อย่างนี้ ตั้งแต่ตั้งแต่ลูกหลานตั้งแต่นานมาแล้วผู้เฒ่าผู้แก่เคยคุยไว้ไม่เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ วันนี้มีเหตุการณ์อย่างนี้ก็ทำให้ เราเตรียมตัวแค่ยกของไม่คิดว่ามันจะขึ้นสูงขนาดนี้ครับ
เบื้องต้นเราได้รับความช่วยเหลือเห็นบอกว่าทางเทศบาลก็คือพร้อมที่จะสนับสนุนกระสอบทรายเต็มที่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับทางเทศบาลก็สนับสนุนกระสอบทรายมาอย่างเต็มที่นะครับไม่ว่ากระสอบทรายลงน้ำทรายด้วยให้ประชาชน มาตักเอาเพื่อไปป้องกันน้ำนะครับในในในพื้นที่บ้านของตัวเองนะครับก็เป็นสี่ห้าวันมาแล้วครับที่ผ่านมาครับ
คือเราอยากให้มวลน้ำเนี่ยมันผ่านไปเร็วๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับที่จริงอ่ะมวลน้ำเนี่ยยิ่งผ่านไปเร็วยิ่งดีสถานการณ์น้ำในชุมชนเราจะได้เป็นปกติครับผม
โอเคค่ะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณผู้ใหญ่บ้านมากค่ะขอบคุณพ่อหลวงนะคะคุณผู้ชมคะคือเดี๋ยวดิฉันจะขออนุญาตสรุปเหตุการณ์ให้ฟังนะตอนนี้ค่ะก็คือแม่น้ำปิงลดระดับลงเรื่อยๆนะคะวัดล่าสุดตอนประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกาอยู่ที่สามเมตรสี่สิบเซนติเมตรซึ่ง ลดลงจากระดับที่ไม่เป็นอันตรายเรียบร้อยแล้วนะคะคำถามต่อไปคือแล้วมวลน้ำก้อนนี้จะไปที่ไหนไปต่อที่จังหวัดลำพูนค่ะคุณผู้ชมแต่ว่าก่อนที่จะไปจังหวัดลำพูนตอนณตอนนี้ที่นี่ก็ได้รับผลกระทบแล้วพื้นที่อำเภอในเมืองนะตอนนี้ชาวบ้านเขาก็ยังไม่ไว้วางใจนะคะเพราะว่าเนื่องจากปริมาณน้ำในเขื่อนแม่งัดเนี่ยค่ะก็ยังมีปริมาณเพิ่มสูงล้นสปริงเวย์มาเรื่อยๆนะคะชาวบ้านเขาก็เป็นกังวลค่ะว่าถ้าหากว่าทางกรมชลประทานปล่อยน้ำลงมาเนี่ยจะได้รับผลกระทบอีกแต่ว่าทางผอ.สำนักชลประทานที่หนึ่งจังหวัดเชียงใหม่ยืนยันนะคะว่ามวลน้ำที่ปล่อยลงมาในวันพรุ่งนี้หนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีจะไม่ส่งผลกระทบต่อคนเชียงใหม่เดี๋ยวเราไปฟังเสียงคำยืนยันจากผู้อำนวยการกันค่ะ
ยืนยันชัดเจนครับว่า เนื่องจากลำน้ำนะในลำน้ำสาขาไม่ว่าจะเป็นแม่แตงเองนะครับแม่ริมนะครับ น้ำปิงจากเชียงดาวนะครับหรือในลำน้ำแม่งัดเองตอนนี้มีปริมาณลดลงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็วางแผนที่จะระบายน้ำเพิ่มนะครับจากเดิมที่มันผ่าน service spillway กับ ผ่านทางการผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วก็ล้นล้นข้ามล้นข้ามเขื่อนนะครับวันนี้เราจะมีการวางแผนระบายน้ำเพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับซึ่งจะระบายตั้งแต่วันพรุ่งนี้ตอนแปดโมงนะครับแล้วก็จะไปหยุดระบายเอาตอนวันที่สามสิบเวลา สิบหกศูนย์ศูนย์ น.ก็คือสี่โมงเย็นเพื่อจะลด ปริมาณน้ำแล้วก็ไว้สำหรับรองรับกรณีเกิดฝนลูกต่อไปซึ่งการระบายน้ำทั้งหมดเนี่ยจะไม่ส่งผลกับ ลำน้ำในน้ำปิงโดยเฉพาะที่ พี หนึ่ง เนี่ยเราคาดเกณฑ์ว่าหลังจากเราระบายแล้วเนี่ยจะต่ำกว่าสามเมตรเจ็ดสิบนะอยู่ประมาณสักสามเมตรสี่สิบนะครับบวกลบครับผมครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนไว้ใจได้ครับ
ของเมืองเชียงใหม่ล่วงหน้า
ทั้งสองท่านและคุณผู้ชมคะอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ค่ะท้ายที่สุดแล้วมวลน้ำก้อนนี้ก็จะไหลไปที่ตัวเมืองลำพูนก่อนที่จะเข้าแม่น้ำกวงและไหลเข้าสู่แม่น้ำปิงอีกครั้งหนึ่งค่ะ แต่ว่าณตอนนี้ก็ยังมีประชาชนได้รับผลกระทบจำนวนมากทำให้ณตอนนี้ทางจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนได้มีการบูรณาการทำงานร่วมกันค่ะเพื่อที่จะให้มวลน้ำก้อนนี้ไหลลงสู่แม่น้ำสาขาให้ได้มากที่สุดเพื่อที่จะลดผลกระทบที่เกิดกับประชาชนค่ะคุณผู้ชมและนี่คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดที่เกิดขึ้นตลอดรอบวันที่ผ่านมานะคะคุณผู้ชมช่วงนี้กลับไปที่สถานีก่อนค่ะ
ค่ะขอบคุณคุณขวัญเรียมด้วยนะคะคุณขวัญเรียมก็เกาะติดมาหลายๆวันจริงๆ
ค่ะ
ภาพที่เราเห็นด้านหลังคุณขวัญเรียมเนี่ยตอนแรกนึกว่าบ่อน้ำนะหลายคนไม่ใช่นี่คือน้ำท่วมอย่างที่ชาวบ้านบอกเลยอยู่ตรงนี้มานานไม่เคยเจอรุนแรงขนาดนี้นะคะ
ไม่ใช่นะ ค่ะ อืม